เด้อพี่น้องมากินข้าวเด้
ก็สิบ่ได้เอา
อ
การผ้าผ้าน่ะ
เบิ่งกับข้าวเฮาเนี่ยล่ะอันนี้ซุปเห็ดบ่
คน จ้า
ซุปเห็ดหยัง
สู้เพชรอัน เห็นหยังที่ซื้อมันปู
มันปู
โอ้อันเก็บมามื้อวานนี่ตัวนี้พี่
กะ เอาบอก
เห็ดสีบานเย็นเห็ดสีชมพู
น้องเห็ดมันปู
ผักกระเดาก็มีเด้อครู่เอ้ยบอกเพิ่นนำ
เอามาแล้วก็เอามาซุปโอ๊ย บังแสงเจ้าของเอายับก่อน เห็ดมันปูพี่น้อง
จำปนใส่ดาวเอ้ยถือกันคือหยังแซ่บประจำ
อืมกระดอง
แล้วก็
เออแบ่งกูมันบ่เบิด
ไข่เค็ม ไข่เค็มนี่ก็ดองเองมันสิ
มีดาวกินบ่เบิด
จ้า
บ่สีแดง
เอามึง
แซ่บ
เด้พี่น้อง
กินข้าวกูกูก็ได้
ด้วยหยัง
เพราะว่าเฮา
กินแต่เลียด
มันบ่มีสาร
ดอง
ปน
ไผ
ธรรมชาติ
เปื้อน
สิซื้อให้กูกิน
เฮาบ่ได้ใส่สาร
เนี่ย
แล้วก็ป่น
หืม เอาได้
บอกมันผู้นี้ขาดกูว่า
อันนี้ป่นหยัง
ป่นปลาดุกค่ะ
ไผสิซื้อ
ป่นปลาดุก
ใส่มะเขือพวง
ป่นปลาดุกใส่บักเขือพวงพี่น้อง
เนี่ยมะเขือพวงอร่อยที่สุด ปลาแดกบอง
แล้วก็ปลาแดกบองแล้วก็ผัก
อาหาร
พี่น้อง
เอาผิดสมุนไพร
เอายายขึ้นไปแล้ว
ถือกันเป็นหยังบอกพวกตายก็พวก
ข้าวเหนียว
สมุนไพร
ที่แล้วพุ่นแถวนี้ว่าลงตารางด้วยกระดูก
ข้าวเหนียวดอกอัญชัน
ใส่ดอกอัญชันเด้อพี่น้องข้าวเหนียว
แซ่บคือหยัง
นิ่มดีอ่อนดีแล้วก็มีประโยชน์นำ ดอกอัญชันนี่ก็เป็นสมุนไพร
สุขภาพแข็งแรงบ่ปวดแข้งปวดขาจ้ะ
จ้ะ นี่ผู้กินก็ได้
ถ้ากินประจำ
เฮ็ดกินประจำ
ไม่ปวดแข้งปวดขา
ย้อนแม่เก่าแหวนมัน
เป็นสมุนไพรพี่น้อง
แหวนเก็บไปล้มหลม
อร่อยที่สุด
เอาบ่หลมมาลูกหลมนี่เนี่ย
กินกับอาหารก็แซ่บปกติกันข้าวสีจั่งซี้เฮาเฮ็ดแต่ของหวานกินเนาะ มันแซ่บบ่ล่ะหั่น
แซ่บยาย ดอกมันมากินกับป่นกับหยังอร่อย
เออดอกสดมันแหม
แม่น แซ่บ
คือบ่มากิน
โอ้งัวจอยอยู่ทั้งรถสองตัว
ข้านไปเก็บ ข้านไปเก็บ
เนี่ยพี่น้อง
ในสวน
นี่แหละกับข้าวอีสานบ้านเฮา
เมื่องัวพอเท่านี้ตายนั่นว่ามียาอ่อนขายตัวหนึ่ง2,000งัว
เอ้ย
มันล่มว่าซั่น
ช่วงนี้งัวก็โอ้ย
จอย
เพิ่นจะซื้อมาขายเนาะ
พี่น้องเอ้ย แต่มันเกิดอุบัติเหตุหยังช่วงนี้
อุ้ยสิมีสี่บ่เหรอเฮ้ย 2,000 ล่ม
เทิงงัวเทิงควายเนาะ โตหนึ่งก็ฟ้าผ่าพี่น้อง บาดนี้ก็มา
ตัวสองก็คลองกันตาย
โตสองก็คล้องกัน
แม่กับลูก
เสีย
เสียลูกเกี่ยวก็
กพันขาแม่กับลูกเสียกคล้องกัน
แซ่บไข่เค็มทำเอง
แล้วก็ตายพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเฮ็ดเอง
เกิดอุบัติเหตุ
อืม
เกิดอุบัติเหตุ
อันหลวงว่าซอยใบดาวเสียของก็ตาย
ซอยคือเก่าแหละจ้ามันเกิดมันเป็นอุบัติเหตุจ้า
ซอยเฮาเฮ็ดเลี้ยงไป
เอาก็จะไปแจ้งบ่หรอก
แจ้ง
บ่
ก็ซอยกันมีเหตุการณ์อิหยังบ่คาดคิดนี่มันต้อง เพิ่นก็สิซอยดูแลกันไปล่ะมันจำเป็นเนาะเฮาบ่ได้
ซอยเฮาก็
แจ้ง
พอได้เบื้องต้นนั่นล่ะ
เออมันก็บ่ได้หลวงหลายเนาะ
ก็บ่ได้หลายแต่ว่าก็ดีกว่าเพิ่นบ่ซอย
เออ ดีกว่าบ่ซอย
เนาะมันก็ใครก็บ่ซอยอยู่ตัว
แม่น ได้เบิดน่ะยายอุบัติเหตุ
ได้เบิด มันเกิดอุบัติเหตุเฮาก็ไปแจ้งเนาะ
มีหยังออกมาจักหน่อยก็เลิกสั่ง
แม่น
แจ้งผู้นำ
กูสิ
คันบ่แกล้งเขาก็บ่รู้
เออโอ้ยโอ้ยตายตายยายโอ
นี่มามาพี่น้องมากินนำกัน
้ โอ้โอ้แม่โค
มาเด้อแซ่บแซ่บ
มามามาพี่น้องมา
แซ่บ มาเด้อมาเด้ออยู่พีนมาเด้อ
กูบ่ได้กูอยู่นำบ่
กินง่ายอยู่ง่ายกินแบบบ้านๆกินแบบอีสานบ้านเฮา
กินแบบ บ้านเราอาหารอีสานบ้านเราทั้งนั้นเลย
จ้ะนี่สำคัญกับซุป
เห็นไปเนี่ยสะเดา
เห็ดมันปูนี่แหละพี่น้อง สะเดาก็กินกับซุปเนาะกินกับป่น
ว้ากินได้เบิดนี่ทุกอย่างได้หมดเลย
กับป่นมามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง
สะเดา